สวัสดีจ้าสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านในพิพผการออกบ้อนหัวห้านอยห้านอยปกติปรปจาจงวันที่สิบเก้าพฤศจิกายนสองพัร้อิล่างว่าเลขสอตัวล่างเลขที่ออกแปดสามแปล่างว่าเลขสอตัวบนเลขที่ออกเจ็ดล่างว่าเลขสามตัวบนเลขที่ออกศูนย์เจ็ดศูนี่ก็เป็นผลออกบ้านหัวหาน้อยห้านอยปกติปจากงวันที่สิเก พฤศจิกายนส5 6 8นาขอให้โชคดีมีชัยถูกหวยห้าน้อยปกติได้รับเงินกันทุกคนดนยจ้าฝากไว้ในด้วยจ้าสับตะไครกดติดตามและเป็นกำลังใจขอขอบคุณทุกท่านที่เข้ามารับชมและรับฟังและมาพบกันมาในเวลา19บเนาฬิกาส0นาทีในฮาน้อย VIP สําสำหรับครั้งนี้ขอบคุณและสวัสดีจ้า